ชาวชลบุรีนะฮะตลาดนินจามีอะไรเอาดอแล้วก็มีกันดั้มนี่ฮะ
ครับ มินิคอมโป
ที่หนึ่งแปดซุปเปอร์ครับ
ได้
สามสี่สิบปีฮะ
เบเบพลังมังกรฟ้าพวกหุ่นยนต์แบบแปลงร่างเออเออเออ
เนี่ยไม่รู้ลิขสิทธิ์หรือเปล่านะไลครูเซอร์โตโยต้าคลาว
เออ เฮ้ยมี โดบินตะมาแอบนอนตรงนี้นะ
ที่เรียกโซนคลองถมครับ
อ๋อโซนคลองถมแสดงว่าเรามาผิดนินจาแล้ว
อืม
ตลาดนินจามาร์เก็ตนะครับอยู่ชลบุรีนะฮะวันนี้เรามาชลบุรีกันนะครับซึ่งมาเดินตลาดก็ต้องมากับคุณแบงค์สวัสดีครับคุณแบงค์
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้นะฮะเดี๋ยวคุณแบงค์กับผมจะไปเดินตลาดนินจาวันนี้ผมมาให้แล้วนะสำหรับชาวชลบุรีนะฮะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตลาดนินจามีอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับเราไปดูกัน
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวหาทางเข้าก่อนตลาดนินจา คือเดินมานี่ตลาดโคตรกว้างเลยอะคุณแบงค์ตลาดกว้างมากเลยนะ
ฮะ ครับผม
เออแล้วแล้วลมโชยแบบโอ้โหวูบๆนะครับ
ใหญ่ บรรยากาศดีฮะ
นี่ฮะ จะให้ดูนะตลาดกว้างขวางสุดๆครับ
ครับ
เรามาเดินกับคุณแบงค์นะก็ต้องมาดูแบบของมือสองอันนี้เป็นรองเท้าขายมือสองนะทุกคนเห็นไหม
ครับ ครับผม
อันนี้เป็นแนวรองเท้าหนังแต่ฝั่งนู้นเป็นผ้าใบ
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปดูพวกแนวเครื่องใช้ไฟฟ้ากันไหม
ดูเลยครับร้านตัดผม
เออร้านตัดผมเคลื่อนที่นะฮะ
มีแบบว่าเคลื่อนที่เลยนะ
ร้านตัดผมเคลื่อนที่ก็มีนะครับ
ครับ
เอาล่ะคุณแบงค์ตอนนี้เจอกระเป๋านะครับผม
ครับผม
แม้แม้กระทั่งกระเป๋าโยเน็ตที่เก็บไม้แบตไม้เทนนิสก็มีนะทุกคนเอาดอคุณแบงค์นี่เอาดอ
ครับ ครับผม
แท้ป่ะวะตัวละร้อยครับเซลล์ร้อยห้าสิบนะฮะมีนี่
โอ้แนวฟิกแนว figure ก็มีนะฮะ
เออนี่ไงพวกมาสค์ไรเดอร์ต่างๆมาตามเก็บกันได้นะครับ
ครับ
แล้วก็มีกันดั้ม G
อันนี้เขาเซลล์กันแล้วนะครับ
G Zero อันนี้มาเซลล์กันแล้วครับนะฮะ
ครับ
อุ้ยเนี่ยเต็มเลยคุณแบงค์
โอ้โหร้านนี้แบบว่า
เราจะเดินลัดตรงไหนกันก่อนดีลานตาหมดนะฮะ
ครับเลือกไม่ถูกเลยครับเดินทางไหนก่อน
เออ
นี่นะครับ
แนวดราก้อนบอลก็มีนะ
ครับ
แนวดราก้อนบอลอันนี้เป็นแนว figure หมดเลยครับตัวการ์ตูนการ์ตูนนะครับนี่หลากหลายการ์ตูนหลายเรื่องนะครับทุกคนลองดูนะคุณแบงค์เราต้องไปเดินแบบดู
ครับ ใช่ครับ
แนวปูกับพื้นไหม
ใช่ครับ
เออ
ลองดูบ้าง
เออ
แนวไหนที่เรายังไม่เคยเจอนะฮะ
คืออันนี้น่าจะเป็นร้านประจำที่เขามาตั้ง
ใช่ผมว่าน่าจะเป็นขาประจำที่เขามาทุกอาทิตย์อยู่แล้วแหละ
เออ นี่คือตลาดในตำนานของชาวชลบุรีซึ่งวันนี้นะครับเราบึ่งมาจากกรุงเทพนะทุกคน
ครับผม
เพื่อที่มาตลาดนี้เลยนะครับสำหรับการมาเยือน
ครับ แล้วก็แต่ละร้านเนี่ยของเขาตั้งกันเยอะนะครับไม่ได้ตั้งกันนิดเดียวนะ
เออ คุณแบงค์เคยมาป่ะ
ต้องบอกว่าครั้งแรกเหมือนกันครับ
เออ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 
เพราะเราคนกรุงเทพนะ
เออ
ชลบุรีนี่คือแบบยังไม่เคยเดินแต่ได้ยินชื่อเสียงมานานมากแล้ว
โอ้แต่ลมแบบพัดโหไกลมากเลยนะคุณแบงค์ดูดิ
ครับผมโหละลานตาจริง
เออ เฮ้ยนี่คุณแบงค์มีขายพวกแนวเครื่องเสียงมินิคอมโป้เนี่ยฮะ
ๆครับผมมินิคอมโปของ Panasonic ครับมีราคาบอกเรียบร้อย
อืม เออ อันนี้คือราคาบอกเลยพันห้า
นะฮะ ใช่ครับส่วนส่วนมากพวกนี้
เออ
ถ้าเราเอาไปใช้มันก็ส่วนมากจะเป็นวิทยุกับภาคขยาย
เออ คุณแบงค์ว่าพันห้าราคาโอเคไหม
ราคาราคาราคาตลาดครับราคากลางประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่ราคานี้
ราคากลางใช่ไหม เออ
มักจะเล่นซีดีกับเทปไม่ได้แล้วเอาไว้ต่อโทรศัพท์ฟังเพลงหรือเปิดวิทยุฟัง
เออเออ ครับ เออ
ประมาณนี้ได้
นี่เราจะเดินรอบนอกกันก่อนถูกไหม
ครับ
เออเดินรอบนอกกันก่อนก็ได้ครับเฮ้ยเดี๋ยวคุณแบงค์เราเจอแกะแพะ
ครับอ๋อให้นมแพะหรือเปล่าฮะ
เออนี่ไงเด็กๆมาเดินก็จะมีนี่นะฮะ
ครับผม
นี่ฮะ มีแพะนะครับผม
อ๋อวันนี้มีคอนเสิร์ตใครครับเนี่ยไผ่พงศธร
ฮะ โอ้พี่ไผ่พี่ไผ่เรามานะฮะวันนี้
ถึงว่าเสียงดังมาเลย ครับผม
สงสัยตอนนี้กำลังแสดงอยู่ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
โอเคเรากำลังเดินเข้าไปในจุดที่อยู่ด้านรอบนอก
ครับผม
นะครับผม
อันนี้ก็เป็นแนวพวกเครื่องมือช่างนะมี
โอ้เครื่องมือช่างอันนี้เป็นมือหนึ่งนะครับมือหนึ่ง
ครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นของใหม่นะ
เออ
เนี่ยใบตัดมีหมดเลยราคาแจ้งหมด
ใช่ครับ อันนี้อะไรครับคุณแบงค์ อ๋อนี่จะเป็น
นี่ก็เป็นร้านแนวของญี่ปุ่นมั้งครับ
บีบีกันป่ะ
ครับ
เออ
บีบีกันฮะ
โอเคเลยอ่ะ
ครับ
ถือว่าคึกคักมากนะผู้คนแบบมาเดินกันเยอะนี่นี่กี่โมงแล้วครับ
ครับ ตอนนี้ประมาณสัก
เกือบสี่ทุ่ม
ครับใกล้ๆสี่ทุ่มแล้ว
เออ
นะฮะ
ดูนะฮะดูมุมกว้างนะทุกคนเห็นปะ
ครับ
เออ แต่ตลาดนี้ก็จะสว่างไสวนะเพราะว่ามีไฟตลอดแนวนะฮะ
ครับ ข้าวของเยอะครับเนี่ยมาอีกแล้วครับ Pop It
Pop It ไฟฟ้า
ฮะฮิตกันมากครับตอนนี้
<laughs> เออนี่นี่นี่ Pop It ไฟฟ้านะเด็กๆชอบกัน
ครับแล้วก็เป็นพวกลำโพงบลูทูธเล็กๆนะฮะราคาหลัก
อืม
หลักร้อย
เออ
นะครับไม่กี่ร้อยบาท
พวกนี้ก็แบบแก้ขัดได้นะ
ใช่ครับดีครับ
เออ
ก็พอฟังได้ครับ
เดินกันต่อไปคือโคตรใหญ่เลย
แต่ตอนนี้เรายังเจอของมือหนึ่งซะมากนะครับของมือสองยังไม่ค่อยเห็นนะ
เออ เฮ้ยเดี๋ยวคุณแบงค์ถ้าเทียบกับตลาดเดอะมิว
ผมว่าสเกลอันนี้ใหญ่คูณสอง
คูณสองของเดอะมิว
ผมว่าอย่างนั้นครับเพราะอันนี้มันได้กว้างแล้วก็ มันได้กว้างด้วยไงแต่ W ได้แค่ลึก
คือคือคือเดอะมิวคือยาวถูกไหม
มันยาวลึกเข้าไปแต่อันนี้ผมว่ามันได้มุมกว้างด้วย
ยาวลึก อันเนี้ยทั้งยาวทั้งทั้งยาวทั้งลึก
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
โคตรใหญ่
ครับผม
เออ
ของที่เป็นปัจจุบันเนี่ยขายกันเยอะมากๆเลย
เออขายเยอะมากขายเยอะมากนะฮะ
ฮะ เดี๋ยวกระเป๋าของใหม่ก็มีขายนะ
เออ
แล้วก็ อ๋อนี่เป็นพวกอุปกรณ์แต่ง
เป็นพวกอะไหล่รถยนต์นะครับ
ครับผม
อันนู้นอันนู้นก็ใช่ไหมคุณแบงค์ น่าจะใช่เนาะ
ทางนู้นเหรอ ทางโน้นข้างนอกก็น่าจะใช่แต่ข้าง
เออแต่เป็นพวกกาลาดแบบ
ครับ
แต่งรถอะไรต่างๆน้ำหงน้ำหอมนะ
ครับ ฮะ
นี่ทุกคนเราเดินรอบนอกแค่รอบนอกนะตอนนี้นะ
ครับ
ยังเดินไม่ถึงครึ่งของครึ่งเลย
ใช่ ผม
<laughs> โคตรใหญ่เลยอ่ะทุกคน
อันนี้มีอะไรครับรถ อาร์ซี เหรอฮะ
อะไรเฮ้ยโอ้โหรถอะไรวะ
รถ อาร์ซีไหมครับ เออ
โหยรถ อาร์ ซี ทุกคนโคตรโคตรสวยเลยดูดิเห็นปะ
ใช่ปะ ครับ
นี่ฮะ น่าจะเป็นรถวิบากนะ
ฮะ
ใช่ครับ เป็นทักกี้พี่
ทักกี้ใช่ไหมฮะทักกี้
ทักกี้หนึ่งแปดซุปเปอร์ครับ
โอ้
รถโปรพี่
ครับไฟฟ้าหรือว่ามอเตอร์ครับ
ไฟฟ้า brushless
อ๋อเป็นไฟฟ้านะ แล้วอันนี้ก็คือขายแยก
รีโมทอยู่ข้างหลังครับ
รีโมทอ๋อรีโมทอยู่ข้างหลัง
พร้อมเล่นครับพี่
ครับผมโอ้โหเฮ้ยตำนานว่ะ สวยสวยสวย
ครับผม
รถอันนี้ก็สมัยก่อนใครมีนี่คือต้องบ้านมีฐานะพอสมควรนะ
ครับราคาไม่ถูกครับรถแนวๆนี้นะฮะ
เออแต่แต่ผมเชื่อว่าราคาไม่แพงนะคันนี้
ครับผม
เออ
ฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ
เฮ้ยเฮ้ยคุณแบงค์ผมเจอนี่
ฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ
หนังสือ
หนังสือเก่าครับผม
ร้านหนังสือเก่า
ฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ
มีหนังสืออะไรบ้างอะ
ขอลอง
ทุกรุ่น
ดูหน่อยครับ
ฟิล์มกระจกแบบเต็มจอ
โห Animal World อะไรเนี่ย
ทุกรุ่นเลย ครับ
Real Life นะครับ นี่มี Toy Story
ฟิล์มกระจกแบบเต็มจอหกสิบบาท
ครับ หมามีแผ่นซีดีให้ด้วยนะครับ
เออเป็นแผ่นซีดีด้วยนะทุกคนเห็น
ครับ
Buzz Lightyear นะฮะอันนี้
อาจจะเป็นการ์ตูนให้ดู
ฟิล์มกระจกแบบเต็มจอหกสิบบาททุกรุ่นเลยครับฟิล์มกระจกแบบเป็นจอ
โอ้ Drawing
บาททุกรุ่นเลยครับ
ครับ
นี่ไง ที่สอนวาดอนิเมะนะฮะ
อ๋อครับ
ฟิล์มกระจกแบบเป็นจอหกสิบบาททุกรุ่นเลยครับฟิล์ม
อันนี้แต่ก่อนผมก็เคยซื้อมาอ่านที่บ้านเนี่ยเขาจะมีบอก
อาครับ
เป็นจอหกสิบบาททุกรุ่นเลยครับ
เลยว่า มีอะไรยังไงอะไรเงี้ย
โครงสร้างจะวาดตรงไหนก่อนยังไงนะครับ
ใช่
ฟิล์มกระจกแบบเป็นจอ
ก่อนที่เราจะไปเรียนกับอาจารย์ก็อาจจะเรียนกับหนังสือก่อนก็ได้
รุ่นเลยครับฟิล์มกระจกแบบเป็นจอหกสิบบาท
นี่ครับ
นะทุกคน
ทุกรุ่นเลยครับ
Word the name นะครับ
ฟิล์มกระจกแบบเป็นจอหกสิบบาท
อ๋อนี่เหมือนกับว่าเป็น
แนวแบบทอยลูกเต๋าป่ะใช่ไหม
ผมว่าอันนี้เหมือนจะมีเกมให้เล่นอันนี้ลูกทอยลูกเต๋าได้
ฟิล์มกระจกแบบเป็นจอหก ทุกรุ่นเลยครับฟิล์มกระจกแบบ
อืม
พวกนี้ก็เหมือนจะเป็นหนังสือเกมนะครับเนี่ย
เป็นจอหกสิบ รุ่นเลยครับ
มันจะมี quest ให้เราเล่นนะคล้ายๆลับสมองอย่างงี้เปล่า
เฮ้ยแต่เป็นแต่เป็นแบบลิขสิทธิ์นะของ
ฟิล์มกระจกแบบเป็นจอหก
ครับ
Walt Disney นะฮะ
สิบบาททุกรุ่นเลยครับฟิล์ม
โอ้โฮ สวยครับ
เออ
กระจก
สวยครับสวย
เฮ้ยภาพสวยเนาะ
จอหกสิบบาททุ
ครับผม
เออ
กรุ่นเลยครับ
นี่ครับ Robin Hood ครับใช่เปล่า
แล้วส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะไปอยู่ในห้องสมุดนะแบบเนี้ย
ฟิล์มกระจกแบบเป็นจอหกสิบบาททุกรุ่นเลย
เนี่ยพวกแนวแบบ Robin Hood
เออ
ครับฟิล์มกระจกแบบเป็นจอหกสิบบาททุกรุ่นเลยครับ
โอ้โฮไม่ได้เห็นนานมากแล้วครับสี่สีทั้งเล่มนะครับ
เออไม่ไม่ได้เห็นนาน
การ์ตูน Walt Disney หมดเลยอะรวมๆ
ฟิล์มกระจกแบบเป็น
ใช่ใช่
หมดเลยครับ
จอหกสิบบาททุกรุ่น
ใช่
ผมว่ามีเกมงี้ด้วย
เลยครับฟิล์มกระจกแบบ
มีเขาวงกตนะ
เออ
เป็นจอหกสิบ
ครับ
เด็กๆน่าจะชอบนะ
บาททุกรุ่นเลยครับ
โอ้โฮสมัยก่อนมีแค่นี้เราก็สนุกแล้วครับ
สมัยก่อน ครับ
ฟิล์มกระจกแบบเป็นจอ
เล่มเล่มเดียวก็อ่านได้ตลอด
บาททุกรุ่นเลยครับ
ท่องไปในยานี่คืออะไรของเล่นเหรอครับ
อย่าบอกว่าหนังสือนักประดิษฐ์นะ
ฟิล์มกระจกแบบเป็นจอหกสิบบาททุกรุ่นเลยครับฟิล์มกระจกแบบเป็นจอหกสิบบาททุกรุ่น
ท่องไปในยาน
น่าจะสอนภาษาอังกฤษนะ
บาททุกรุ่นเลยครับ
โอ้ อืมครับ
โอ้ได้ครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ฟิล์มกระจกแบบเป็นจอ
พวกนี้ก็ถือว่าเนี่ย
รุ่นเลยครับ
หนังสืออ่านแบบ
<laughs> ไม่ธรรมดาแล้วนะพวกนี้ก็ถือว่าเก่านะ
จอหกสิบบาททุกรุ่นเลยครับ
เก่านะครับ
โอ้เนี่ย โอ้โห
เนี่ย
ฟิล์มกระจกแบบเป็นจอหกสิบบาททุกรุ่น
ดูสิครับอันนี้ยุคเก่าน่าจะมี
ต้องห่อไว้ไม่ห่อไม่ได้
สามสี่สิบ ปีครับเก่ามาก
เออ
รุ่นเลยครับ
มีทุกอย่างให้หาอ่านนะครับสำหรับสถาน
แต่อ่าน ครับผม
ฟิล์มกระจกแบบเป็นจอ
ที่อย่างนี้
เนี่ยพวกอันนี้เปล่า
อันนี้เป็นแนว
รุ่นเลยครับฟิล์มกระจก
Stephen King เปล่า สมัยก่อนที่แบบเป็นพวกนักเขียน
แฮร์รี่พอตเตอร์
รุ่นเลยครับ
นะครับ
แฮร์รี่พอตเตอร์ก็มีนะครับทุกคนเออ
ฟิล์มกระจกแบบเป็นจอหกสิบบาททุกรุ่นเลยครับ
เนี่ย มีอะไรบ้างอะสเมื่อก่อนผมจะจำได้พวก Stephen King ที่แบบ
จอหกสิบบาททุกรุ่นเลยครับ
โอ้ขอบคุณมากๆนะครับ
หนัง ครับ หนังหลาย ๆ เรื่องก็เอาจากหนังสือนี่แหละ
ฟิล์มกระจกแบบเป็นจอหกสิบบาททุกรุ่นเลยครับฟิล์มกระจกแบบเป็น
เอาบทเขามาแล้วก็เอามาปรับปรุงเป็นหนังนะ
โอเคเลยคุณแบงค์ตลาดนี้นะครับ
จอหกสิบบาททุกรุ่นเลยครับ
เราก็ยังคงเดินกันต่อไปอุ้ยแต่ลมวูบๆนะคุณแบงค์
แต่ตอนนี้พยายามจะดูว่ามีของเก่าเยอะไหมนะครับผมยังไม่เห็นโซนของเก่าเลยอะ
เออ เออ
เห็นมันแซมประปรายมาก
เดินกันต่อไปเรื่อยๆนะสำหรับสถานที่แห่งนี้นะเขาบอกว่าจะปิดประมาณสี่ทุ่มถูกไหม
ครับผม แต่นี่ก็ใกล้ ๆ เวลานะ
อ่ะให้ดูมุมกว้างนะทุกคนตลาดแห่งนี้มุมกว้างเป็นยังไงนะ
ครับผม ครับ
เออหุ้ยนี่น่าสนใจคุณแบงค์ยี่สิบบาทนะครับนี่ฮะ
นี่ครับ รถ ครับ อืม
โหเป็นรถเหล็กหมดเลย
ครับผม
ตลาดนินจาทุกคน
Majorette
เออตลาดนินจานะครับ
โอ้โฮ ลม
คุณแบงค์แต่รู้สึก feel ที่แบบคล้ายๆคลองถมไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ใช่ ผมเห็นน้อยนะครับ แต่เห็นว่ามีเพื่อน ๆ เวลามากัน เขาก็ได้ข้าวของกลับไป ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า
นินจาเดียวกันปะวะ
เขาขายตรงไหน
ไม่คือตลาดนินจาเดียวกันหรือเปล่า <laughs> มันมีกี่นินจาผมอยากรู้มากเลย
ครับ
คือ นินจานี่มีเยอะไหมชลบุรีผมไม่แน่ใจนะ
อา ครับ
แต่ว่าอันนี้ล็อกสองคุณแบงค์เราไปล็อกสองกันดีกว่า
ครับ ครับผม
เออ นี่เริ่มมีวางพื้นแล้ว
อาเริ่ม อ่า เริ่มเจอ Bear Grylls แล้วครับ
เออ นี่ฮะดาบเดิบก็มีขาย
ครับผม
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่นะครับ
อาเริ่มเจอเสื้อผ้า
อันนี้เป็น เอ่อเสื้อผ้าแบบแนว
เสื้อ
heavy นะฮะ
ครับ
heavy metal นะตอนนี้เปิดเพลงแบบ อึกกระทึกคึกโครมไปหมดนะทุกคน
ครับผม
เริ่มมีแนวของเล่นแบบเก่าๆนะครับทุกคนเนี่ย
ครับ
แนวของเล่นเก่าๆก็มี
นี่ครับอังปังแมน
อืม อังฟองมงอังฟังแมนนะอันนี้งานญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ผมว่าตลาดแบบนี้ในชลบุรีก็อาจจะเป็นตลาดที่ฮอตฮิตนะ
ครับผม
ไม่ต้องเดินทางไปไกลเข้ากรุงเทพนะครับ
ใช่ครับ
ก็มีตลาดแบบนี้มาให้มาเลือกซื้อเลือกหากัน
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับชุดชั้นในนะฮะชุดชั้นใน
ฮะโอ้โหนี่อันนี้เริ่ม
เออเสื้อผ้าหน้าผมโมเดล figure อะไรต่างๆเยอะอยู่เยอะอยู่ตลาดนินจา
ครับนี่พวกงาน ครับ
นี่คุณแบงค์ อันนี้แนวโมเดล figure นะฮะ
ครับ
ตัวอะไรบ้างวะ เมะหมดเลยอะคุณแบงค์แนวเมะหมดเลย
ครับ วันพีซก็เยอะนะฮะเพราะวันพีซนี่เขาดัง
นะครับ อืมวันพีซ แนวของเล่นเยอะว่ะคุณแบงค์
ฮะ
แต่เรากำลังหาแนวเครื่องใช้ไฟฟ้า
นี่
<laughs> อยู่ไหนวะ
นะครับ
เนี่ยโคนงโคนันนะ นี่เป็นพวกเข็มกลัดทั้งหมด
โอ้โหครับเบเบดครับ
เฮ้ยเบเบดพลังมังกรฟ้าเว้ย
เพียบเลย
นี่มีมีมีเครื่องหมุนเบเบดนะ
นี่ครับ
เบเบดพลังมังกรฟ้าเบเบดพลังเต่าขนอง
อย่างนี้ปะมันจะมีที่ล็อกอยู่
ใช่ครับ
แล้วเราก็จะดึงแล้วมันก็จะหมุน
เออ
ดึงแล้วมันก็จะหมุนครับ
เบเบดนี่ประมาณยุคสองพันนะฮะสองพันนิดๆเออ
ครับผม ครับ ช่วงเก้าการ์ตูนฉายอยู่ครับ
ฮิตฮิตมากสมัยก่อน อุ้ยแล้วนู่นก็เป็นพวกหุ่นยนต์นะ
ฮะ ครับ
อ๋อเราไปดูกันดีกว่า
ครับผม ร้านนี้ของเล่นแบบยุคสองพันเยอะมาก
นี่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 เบเบด โอ้เยอะมากเบเบดเยอะนะ
ครับ
เนี่ยขอดูหุ่นยนต์หน่อยนะฮะ โอ้ย หุ่นยนต์อย่างเท่เลยอะ นะฮะ อันนี้เป็นพวกพวกหุ่นยนต์แบบแปลงร่าง
ครับ
สวยนะ
อ๋อครับ
อืม หุ่นยนต์แปลงร่างสวยมากเลยแล้วก็มีพวกเข็มขัดมดนะ
ครับ
พวกมาสค์ไรเดอร์ต่างๆ
ครับผม
อุปกรณ์แปลงร่างทั้งหลาย เยอะมากเลย นี่เป็นรถไฟนะฮะ
ครับน่าจะแปลงเป็นรถชินคันเซ็นได้นะ
ฮะ
มาจากช่องไหนหรือเปล่าครับ
อ๋อครับครับ JinnyRetroGame ครับ
อยากได้แฟนมากกว่าแล้วตอนนี้
อันนี้เป็นเข็มขัดเหรอครับ
ใช่ครับ คุ้นๆมากเลยเหมือนเคยดู
อ๋อ JinnyRetroGame ครับ
อ๋อ
JinnyRetroGame ครับ
ก็จะมีงานเก่าๆบ้าง แต่ว่าต้องบอกเจ้าของ
อืม
ไม่ได้นะ
เบเบดยันภาคมังกรฟ้าเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนก็มีครับ
อ๋อ โอ้ภาพมังกรฟ้า ครับครับ
ผมจะได้แบบเต็มตัวมากกว่า
ตลาดนินจานะครับ
ครับของเล่นยุคสองพันทั้งนั้นเลย
โอเค ไปเราไปกันต่อคุณแบงค์
ครับ
เนื่องจากตลาดใหญ่มากเราอาจจะนั่งแช่นานไม่ได้ครับกลัวปิด
ครับผม
นะครับตอนนี้เรามาก็อยู่ประมาณสี่ทุ่มนะคุณแบงค์
ครับ
เออตลาดนินจาเลย ก็มีลำโพงบลูทูธขายเสียงดีอยู่นะ
ครับ ครับอันนี้เป็นงานประกอบครับ
เออ ครับ
งานประกอบบ้านเรา
คือทางคุณแบงค์ยังไม่เจอเลยว่ะ
ครับผม ผมก็เลยยังสงสัยว่าตลาดนี้หรือเปล่าที่ว่ามีของเก่าเยอะๆนะฮะ
<laughs> เออทาง เออ อืมแต่เรายังเดินยังไม่ทั่วนะคุณแบงค์ต้องต้องเดินให้ทั่วก่อนนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
เราอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ
ใช่ฮะ
อันนี้เป็นของเล่นยุคใหม่นะฮะ เป็นของเล่นยุคใหม่หมดเลย
ตอนนี้ของยังค่อนข้างอยู่ในโหมดเดียวกันอยู่ยังไม่ค่อยมี
เออ เอ๊มือสองที่แบบเก่าๆนี่ไปทางไหน
อะไรแตกต่าง
นี่ก็เดินวนหา
ต้องบอกว่ามาครั้งแรกกันทั้งคู่ครับก็เลยต้องถือแบบว่า
<laughs> ถามกันไปถามกันมาครับเพราะว่าเรายังไม่เคยมาเดินนะทุกคน
เนี่ยแหละฮะ ครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยว่าตลาดนินจาแห่งนี้เป็นนินจาเดียวกันหรือเปล่านะ
ฮะแต่ผมคือเชื่อว่าใหญ่ขนาดนี้น่าจะนินจาเดียวแล้วล่ะครับ
เออ เออวันนี้ขายมีดเมิดต่างๆเนี่ยนะครับ ขวามือผม คือคนนี่ไม่มีท่าทีจะลดน้อยลงเลยคุณแบงค์
ครับนี่ขนาดว่าใกล้เวลาปิดนะครับแต่คนก็ยังมากันเรื่อยๆ
เออ เออ หรือว่ามีคอนเสิร์ตก็ไม่รู้นะ ไม่แน่ใจ
อาจจะเป็นไปได้ครับส่วนหนึ่ง
คุณแบงค์มีเครื่องเพลย์แบบเสียบตลับ เอฟ อาร์ อยู่ข้างหลังนะ
โอ้โหเดี๋ยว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 
คือแต่ก่อนแบบ หามากเลยนะแบบพ่อแม่ซื้อให้นึกว่าเครื่องเพลย์หนึ่ง
นึกว่า PlayStation นะพอเปิดมาเสร็จใส่ตลับ Famicom นะฮะ
เออ
ถูกไม่แพงมากครับหลักร้อยครับเคยซื้อมาเล่นอยู่เหมือนกัน
เออ
เป็นเพย์ตัวเล็กเนี่ยนะฮะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้แบบฮาอย่างฮาเลย
ปืนมันก็จะเป็นปืนแบบเป็นปืนเป็นปืนก๊อกเล็กๆครับ
เออ
ไม่ใช่ปืนปืนยาวแบบของ Famicom นะ
ครับ
ตลับเกมก็จะเป็นพวกสี่อินหนึ่งแหละสมัยก่อนขายกันตลับหนึ่งร้อยกว่าบาทผมก็ซื้อมาเล่น
อ๋อ ครับ
ฮะยุคนั้น
เรามาทะลุกันอีกฝั่งแล้วทุกคน ตอนนี้เราเดินทุกล็อกเลยพยายามเดินให้ทุกคนได้ดูนะสำหรับตลาดแห่งนี้ว่ามีอะไรขายนะครับ
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เท่าที่เห็นมาก็คือยังเป็นแนวของใหม่
ใช่ครับ
ถูกไหมแล้วก็มีมีมินิคอมโปที่เราเดินผ่านเมื่อกี้
ครับเมื่อกี้เราวนมาแล้ว
เดี๋ยวเราจะเดินสลับเป็นฟันปลาไป
ครับ
นะฮะซึ่ง <laughs> มหาศาลมากๆเลยคุณแบงค์ใหญ่จริงว่ะ
ฮะ ครับ
ใหญ่มากนะครับ
ต้องเดินกันแบบเจาะทุกร้านไม่ได้เลยครับต้อง
อืม
เดินแบบกันอย่างไวเลย
ใหญ่กว่าเดอะมิวนี่สองสองเท่าอ่ะ
ผมว่าครับต้องคูณสองครับพื้นที่ใหญ่มากนะฮะ
เออ แล้วก็เจอแนวโมเดลอีกแล้วคุณแบงค์นี่
ครับโอ้โมเดลนี้ขายดีนะครับที่นี่ขายกัน
โมเดล figure นะ
เยอะมาก
นี่เซนิสึกับทันจิโร่นะอันนี้เจออีกแล้วครับ
ครับแล้วก็เป็นแนวพวกของเล่นนะครับรถเด็กเล่นนะครับ
โอ้อันนี้เป็นของเล่นแบบแนวจุกจิกแล้ว
ครับ
เออ
อันนี้อุปกรณ์ตกปลาหรือเปล่าครับ
อุปกรณ์ตกปลา
นะครับมีครับ
ข้างหลังผมนะอุปกรณ์ตกปลานะทุกคน
หรือเขาอาจจะจัดโซนมือสองหรือเปล่าให้ไปอยู่รวมกัน
เออ
เราต้องลองดูครับตอนนี้
อันนี้เป็นลำโพง
ครับเจอแต่เป็นของใหม่ลำโพงบลูทูธ
อืมลำโพงใหม่หมดเลย
ฮะ
นะครับเดินหากันไปก่อน
ครับ
เอ๊ะเราเดี๋ยวถามดีกว่าว่าตลาดนินจามีแบบนินจาเดียวหรือเปล่า
ถามสักหน่อย วันนี้เดินมานี่ยังเป็นแบบของปัจจุบัน
โอ้มีตุ๊กตาเพียบเลยอ่ะดูดิ
ไปหมดเลยฮะ
Paw Patrol ใช่ป่ะ Paw Patrol
อืมครับ
เฮ้ย มินเนี่ยนก็มี
แคร์แบร์ก็มีนะครับมามีครบเลยอะไรที่เป็นกระแส
เออ เฮ้ยแต่คุณแบงค์มือหนึ่งหมดเลยอ่ะแล้วกำลังเก็บร้านแล้วทุกคนนะฮะ
ครับ ฮะ เนี่ยเริ่มจะ
ที่ที่บอกว่าเออกำลังเก็บร้านแล้วสำหรับตลาดนินจานะครับ
ทยอยเก็บกันแล้วครับ สงสัยเราต้องจ้ำกว่าเดิมแล้วครับโหตลาดเขากว้างอยู่ฮะแต่ว่ายังไม่มีวี่แววของเก่าเลย
คือ คือจริงๆตอนนี้มาเดินมายังไม่เจอเทปเลย <laughs> เออ
ใช่ตามหลักทุกตลาดเนี่ย เทปคาสเซ็ตนี่มันเป็นอะไรที่มันเป็นแบบ
เออ
กิมมิคที่มันจะต้องเจอ
ต้องต้องเจอเทปแล้วนะอันนี้มีมีของขนมโบราณนะครับมีซูเปอร์เศรษฐีอยู่ตรงนี้
ครับผม ฮะ
แล้วก็ร้านตัดผมชายแบบนี้เยอะมากนะครับ
อันนี้ติดแอร์ด้วยนะ
เนี่ยเห็นไหม มีติดแอร์ด้วยอ่ะ
ครับ โอ้โห
ไหนวะ เอ๊ะปกติตลาดนินจานี่มีนินจาเดียวใช่ไหมครับ
นินจา นี่นินจาหนึ่งนะ
อันนี้นินจาไหนครับ
อันนี้นินจาอมตะ
อมตะแล้วอีกนินจาหนึ่ง
ที่มีของ
นินจาเก่ามีเฉพาะวันศุกร์ อ๋อแสดงว่าเรามาผิดนินจาแล้ว
ที่เป็นของ แสดงว่าของเก่าอยู่นินจาเก่าใช่ไหมครับ
อ๋อ
อืม อ๋อ
อันนี้เป็นโซนของใหม่แล้วถูกไหมฮะ
ตลาดใหม่ตลาดเก่าอยู่แถว อบจ
อีกไกลไหมครับพี่
จากนี้ไปก็ได้ประมาณ ห้าโลมั้ง
อืม
ห้ากิโล
แต่ถ้ามันมันมีแค่วันวันศุกร์
วันศุกร์วันนี้ไม่มี โอเค
ขอบคุณครับ
มีตั้งเกือบทั้งคืนหนังวันศุกร์อ่ะ
ครับผม วันศุกร์เรามากันแล้วกัน <laughs> อันนี้เราก็เดินหาว่าเทปเพลงมันอยู่ตรงไหนไม่มี
ครับขอบคุณมากครับ
ไม่มีเลยใช่ไหม
ใช่ไหมเก้าศูนย์ใช่ไหม
ใช่ครับยุคเก้าสิบครับโอ้โห
ครับ
คุณแบงค์น่าเสียดาย
เอาเป็นว่าที่เราพูดกันคือเรามากันผิดนะฮะ
อ่า
ตลาดที่บอกว่าเพื่อนๆมาแล้วก็
โอ้โทษโทษนะครับ
ได้ของกันมาแสดงว่าเป็นนินจาเก่า ซึ่งเมื่อกี้ก็ search ใน
เออ
จี พี เอส ก็มีนินจาเก่าขึ้นมาแต่คิดว่านินจาน่าจะมีนินจาเดียวแหละ สรุปไม่ใช่นะครับ
เออ คนละนินจานะครับ
ครับอันนี้ก็ถือว่าเรามาดูตลาดที่ขายของปกติก็แล้วกันครับ
เออ ก็เป็นตลาดนินจาแบบยุคสมัย ใหม่นะครับ
ครับผม
ที่มีสินค้ามือหนึ่งนะทุกคน
ครับ
เออ
มือสองก็มีบ้างแต่ว่าปะปลายครับไม่ได้
มือสองมีนะไม่ใช่ไม่มีนะ
มีครับแต่ประปลายอยู่
เมื่อกี้ที่เราแวะดูหนังสือหนังสือนะอันนี้เป็นหุ้ย
ครับผม
ดี วี ดี ซี ดีทุกคน
นี่ครับ
เออ
ยุคพันทิปครับต้องเป็นแบบนี้
พันทิปมีปะ
ยุคพันทิปสมัยก่อนก็จะขายแบบนี้แหละรวมเพลง
เออ
ยุคสองพันยุคเก้าสิบเป็นแฟลชไดรฟ์ด้วยเนี่ยสะดวกเลย
เฮ้ย
เสียบในรถยนต์ฟังเพลงได้เลยง่ายๆไม่ต้องไปนั่งรับริปแผ่นแล้ว
เออ เสียบแล้วใช้ได้เลย
ครับผม อันนี้คือยุคพันทิปเมื่อก่อนก็จะขายแบบนี้แหละครับแผ่นหนึ่งก็จะ
เออแต่แต่ส่วน อืม
มีกันร้อยกับเพลงครับซื้อคุ้มเนี่ยยอดรักก็เป็นร้อยไวพจน์เป็นร้อยฮะ
อืมอืมอืม
หรือเป็นพวกรวมเพลงยุคนู้นยุคเนี่ย ลูกกรุงอดีตดังๆก็มาหมด
แต่อันนี้จะส่วนใหญ่เป็นเป็นแนวลูกทุ่งลูกกรุงพวกพวกแนวอ่าร้องเพื่อชีวิตอะไรพวกนี้
ใช่ครับ เนี่ย ครับมีหมดทุกแนวแหละครับอันนี้เท่าที่มองดูนะ
อ๋อมีหมดเหรอ
ครับ
เออโอเคเลย
เพราะบางคนยังไม่เข้าถึงพวกอินเทอร์เน็ตเขาก็ชอบแบบนี้กัน
ครับ อืม
ใช่ไหมครับผู้หลักผู้ใหญ่บางคน
แต่เข้าถึงง่ายนะแบบเนี้ย
ครับผม
เออ
ก็ยังแปลกใจอยู่ว่ายังยังมีการขาย
เออ
ซึ่งถ้าสิบกว่าปีก่อนอะผมก็ซื้อแบบนี้แต่ตอนนี้พอมันยุคโซเชียลเราก็เลยแบบไม่ได้จับแผ่นซีดีนานมากแล้ว
อืม
แนว figure ก็ยังก็ยังมากันต่อเนื่องนะครับ
นี่เป็นกล่องสุ่มนะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่พวกแนวเสื้อมือสองแบบนี้ในทุกตลาดเนี่ยก็ต้องมีนะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาชอบมาซื้อเสื้อในแนววินเทจใส่กัน
เออนี่ไงนี่ไง
หรือเป็นเสื้อวงต่าง
ครับ เอ ซี ดี ซี นี่แบบมีทุกตลาดเลยครับ
ๆครับผม
จัดว่าจัดว่าดี
ฮะ
ครับก็เป็นตลาดเดินเล่นนะสนุกสนุก
ครับ
สำหรับคนที่อยากมาช้อปปิ้งและซื้อของที่เป็นมือหนึ่ง
ฮะ ครับผม
ครับส่วนของมือสองต้องไป
เนี่ย PlayStation นะขอดูนิดนึง เสื้อลายสวยครับ
เออเออเออ
เนี่ยไม่รู้ลิขสิทธิ์หรือเปล่านะน่าจะใช่เนาะ
PlayStation Size M
ครับ เสื้อสวยครับผม พยายามหาที่เป็นเก้าสิบนะเรา เจอละเสื้อ PlayStation นะฮะ
จบข่าวครับคุณแบงค์ประมาณนี้
ครับ ครับผมไม่ใช่ตลาดนินจา
<laughs> ไม่ใช่นินจาเก่านะครับอันนี้เป็นนินจาอมตะ
ครับ แล้วก็นินจาเก่าเขาบอกเปิดเฉพาะวันศุกร์เท่านั้นจะเปิดทั้งคืน
อ๋อ
โอเคเลยก็ถือว่ามาแล้วแล้วกันนะครับนินจานินจาใหม่ก่อนแล้วกัน
ครับ
ถือว่ามาเจาะให้แล้วฮะ
เนี่ย
อ๋อครับผม
Land Cruiser
นี่ครับ Land Cruiser Toyota Crown
เฮ้ยมีเป๊ปซี่ด้วย Star Wars เป๊ปซี่ปีสองพันครับ วาย ทู เค พอดีนะครับ
ครับอือ
เออ
ฮะ
กันดั้ม รุ่นเก่าเลยกันดั้ม จี พี ศูนย์หนึ่งนะฮะ นี่มีเป็นแนว Hot Wheels เล็กน้อยอันนี้ดาบอะไรดาบเจไดเหรอ ดาบเจได
กดกดตรงนั้นครับ ตรงตรงสีส้มเอ้ยเอ้ยสีเหลืองสีเหลือง
ตรงไหน สีเหลืองเหรอฮะ
อ่าตรงสีเหลืองข้างล่างครับตรง
นี่แหละฮะ อ๋อนี่แหละฮะ
อ่าครับ
อ๋อแล้วมันมีไฟด้วยป่ะครับ
มีไฟมีเสียง
โอเค ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ อุ๊ยโนบิตะมาแอบนอนตรงนี้นะโนบิตะ
ฮะ
อันนี้ก็เป็นแบบแนวของเล่นนะอันนี้ผมว่าน่าจะมือสองนะคุณแบงค์
ของเล่น ครับผม
อืม
คล้ากันไปนะครับ
อันนี้ที่เรามาดูเมื่อกี้นะครับ
ครับ
โอเคก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับสำหรับการมาเยือนตลาดนินจา
ครับผม ฮะ
อมตะ หรือที่เขาเรียกว่านินจาใหม่ถูกไหม
ครับผม ครับ
จะมาถึงทางออกครับ
ครับ
สรุปแล้วเป็นตลาดนินจาอมตะนะครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นอมตะนคร
ฮะ
ที่นี่เป็นสินค้าเป็นมือหนึ่งซะส่วนใหญ่
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มือสองเนี่ยก็
ไม่ใช่ที่ที่เราอยากจะมากัน
อ่าใช่ครับ
คือมาผิดที่นิดนึง
มาผิดที่ปกติเราจะไปไหนกันครับถ้าจะมาเป็นนินจา
เท่าเท่าที่สอบถามดูน่าจะเป็นนินจาเก่า
ครับ
นะฮะผม
ซึ่งอยู่ชื่อคนละแบบกันด้วยนะครับชื่อคนละแบบกันด้วยแต่ว่าเรียกว่านินจาเหมือนกันนะครับวันนี้ก็เลย
ใช่ฮะ ใช่แต่ที่นี่ก็ถือว่าตลาดใหญ่อยู่เหมือนกันครับของ
เออแต่ว่าตลาดนินจาเก่าตอนนี้ไม่เปิดนะครับจะเปิดเฉพาะวันศุกร์นะฮะ
ครับผม วันศุกร์กลางคืนนะครับ
อ๋อนะครับอ่ะเรามาดูกันนิดนึง
แต่ที่นี่ก็พอมีของเก่าให้ดูบ้างเล็กน้อยปะปาย
อืม ส่วนใหญ่ก็เป็นแนวโมเดลรถอะไรต่างๆนะทุกคน
ครับ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นพวกโมเดลมือรถต่างๆเนี่ย อันเล็กๆเนี่ยฮะเห็นไหม
ครับ
อันนี้มือสองนะเออ
ครับ
ก็ประมาณนี้สำหรับตลาดนี้นะมาจบกันที่ร้านปลาหมึกซิ่งสะพานใหม่
ครับ
<laughs> เออว่ะ
จ้าน้ำจิ้มมะละกออร่อยอร่อยจ้า
ร้านแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะในกรุงเทพไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ครับในกรุงเทพน้อยมากแล้วครับที่เป็นรถพ่วงแล้วขายปลาหมึก
เออ เออ
ย่างปลาหมึกบดแบบนี้นะครับ
น้อยมากน้อยมาก
ครับ
มีช่องยูทูบที่พาไปเดินห้างเก่าๆพวกของวินเทจใช่ปะ
ใช่ครับ <laughs> ติดตามนะครับ JinnyRetroGame
เคยดูอยู่ครับ
ครับผม วันนี้ตอนแรกตอนแรกจะมานินจาเก่าแต่ จี พี เอส มาที่นี่
อ๋อนินจาเก่ามีวันศุกร์ครับพี่
วันศุกร์ใช่ไหมครับวันนี้ก็จะออกแนวเป็นแบบของมือหนึ่งซะส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับพี่
ครับแล้วก็มีมีของมือสองปะปลาย
นี่
ผมเคยดูพี่อยู่ผมจำหมวกจำอะไรที่พี่พาไปเดินห้างพาต้า
ครับ ใช่ครับ
สวนน้ำข้างบนสวนสัตว์อะไรพวกเนี้ย
ใช่ครับ ใช่หลายหลายที่อยู่ครับหลายที่อยู่ครับผม
นินจาเก่านี่เปิดกันถึงกี่โมงครับพี่
นินจาเก่าเปิดถึงประมาณห้าทุ่มครับ
อ๋อครับ
ดึกเลยเนาะ
ดึกเหมือนกันเนาะ
แต่ว่าของวินเทจที่นั่นเยอะ
อืม
อ๋อครับเที่ยก็ว่าที่นี่มาเดินไม่เจอของวินเทจเท่าไหร่เลยก็เลย
ครับ
ใช่ครับอันนี้เป็น
อืม
อ๋อ
เป็นเป็นตลาด
ของใหม่
ของใหม่ซะมากกว่า
ของใหม่ซะมากกว่า
ครับ
ต้องมาวันศุกร์อะครับพี่
แนว
อ๋อครับผม
ครับ
ผมก็ขายที่นู่นวันศุกร์
อ๋อเหรอครับอ๋อ
อ๋อ
ครับ
ก็คือขายตามแนวของตลาดที่ที่จัดถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
จากนี่ไปไกลไหมครับผม
ไม่ไกลครับ
ไม่ไกลเนาะ
เออ
ครับ
พี่พี่ครับ ประมาณ
กี่นาทีพี่
ถ้าลงเนี่ยครับลงตรงแยกแยกบางทรายปุ๊บมันจะมีสะพานเลียบทะเล
ครับ ประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณสิบกว่ากิโลครับ
สิบกว่าโล
อืม
ใช่แล้วตรงนั้นก็จะเป็นจัดเป็นโซนแบบ
ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่ วินเทจเลย
มันจะมีแบบหลากหลายเลยครับ
อ๋อตลาดใหญ่แบบนี้เหมือนกันใช่ไหมครับพี่
อ๋อ
ผู้ใหญ่กว่านี้เยอะครับ
ใหญ่กว่านี้เยอะเหรอครับ
ใหญ่กว่านี้
โอ้นี่ใหญ่แล้วนะบอกว่าคิดว่าที่เนี่ยใช่
ไม่ตรงตรงนี้เขาจะแยกครับ
เออ
ฝั่งนู้นข้างในจะเป็นโซนแบบพวกโดมของกินเป็นเป็น
ฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ของแฟชั่น
ครับ
อ๋ออ๋อ
ตรงนี้เรียกโซนคลองถมครับ
อ๋อโซน
แต่
อืม
คลองถม
ที่นู่นเขาจะมาแบบ เป็นหลายสิบไร่อะครับ
อลังการ
โอ้โหหลายสิบไร่
อลังการครับ
ต้องหาเวลามาละ
นี่ต้องมาเออต้องหาเวลาวันศุกร์ใช่ไหมฮะ
วันศุกร์นะครับ
ครับผม
วันศุกร์ช่วงเย็นต้องหาเวลามาเนาะ
ประมาณนะสี่ห้าโมงเย็นเดินได้เลยครับ
อ๋อครับพี่
โอ้ขอบคุณมากๆพี่
เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในช่อง
ครับ
YouTube นะครับ
โอ้ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณครับ
จำพี่ได้เลย
เลยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
JinnyRetroGame ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผมครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับ
ครับ
อี พี มาเดินตลาดนินจาอมตะนะครับก็คือตลาดนินจาใหม่ของเก่าก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ซึ่งของเก่าอยู่ที่ตลาดนินจาเก่า
ครับ ครับ นินจาเก่า ครับ
เดี๋ยว อี พี ถัดไปเดี๋ยวไว้ค่อยทำกันนะครับ
ครับถ้ามีเวลามากันนะครับ
อ่าโอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนคุณแบงค์สวัสดีครับอ่าบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ